กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี FC ทุกท่านนะคะมารับชมช่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย มันนี้ฮะก็ สิมา นี่แหละ ล้างถ้วยล้างซ้ำให้สองตายายกับพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เข้าแต่ป่าแต่ดงเนาะ อยู่ยังกินยังแต่ละมื้อ
น้อยอยู่น้ำไฟกี่บ่มา
อาเนยนะอยู่น้ำปยจอยกับปลาลุง
บ่ได้ไปใช้
ถามหาอาเนยบ่
วันศิลเนาะ
อยู่เฮือน ท่านอามาน้ำก็สอแล้วสิเขาดงก็เลยบอกเอาเพิ่นมานำปะลุงเลย คือเฮาเขาไปดงหั่นแหละ ป่าดงก็บ่อยากเอามานำในวันศีลวันพระเนาะบ่เอาเด็กน้อยเข้าป่าเข้าดงได้ เฮาก็คิดไปหั่นแหละเฮาย่านเองนี่แหละ น้องนึงก็เตรียมเก็บออกมาสิล้างให้เพิ่น พออันนึงก็ไปตักน้ำ สูบน้ำอยู่กอกบ่น้ำกอกก็เอิ้นน้ำบาดาลเนาะปะลุง น้ำบาดาล เตากระจูบเนาะควนกุ้มๆ โอ้เตาเพิ่น ควนกุ้มๆเลยมัน
เพิ่นสิขายทานชอบ10,000ได้แม่
ไผทอบ10,000น่ะ
ชอบ10,000ได้แม่
ผู้ใดเว้า
ชอบจับมันเด้
สอบปูนนะ
เออบ่
สอบน้อยนะ โอ้
ชอบน้อยนะชอบ10,000เขา
เออแม่นไม้ในดงเฮาก็ลายออกมาลงถ่านลงเตาขายโลด ใครกว่ารถใหญ่เขาจะเบิกถิ่ม
ได้แต่แม่ว่าเงินใช่แม่ อยู่ไปอยู่ละละ
แม่นแม่น
แม่ว่า
คือแม่ย่าอาเนยเนาะพี่น้องเพิ่นปอกบักถั่วเหลือง อันนั้นก็เป็นพ่ออาเนยป้าดเธอมาวันนี้ ลูกชายเทวดาไปหาบน้ำบ่ <laughs> แต่งตัวโก้เก๋พี่น้องเอ้ยมาหาบน้ำแย่งแย่ง <laughs> แม่น้องแกบุ้มหัวว่าป้าสิเขาดงมาก็มาใส่เกือบงามแท้ว่าซั่น พอน้องอาเนยมาซื้อมาก็ต้องใส่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นตอบเฮาว่าแนวนี้ <laughs> ซื้อมาก็ต้องใส่เพิ่นนะ โอ้ยเพิ่นหาบน้ำ
อีลุงช่วยว่ากี้ แล้วลงมึงในใจลุงช่วย แล้วว่าน้ำพ่อมึงคือตั้งคือตั้ง
แม่นเดี๋ยวมาน้องเอาเนยล้างถ้วยแล้วจังไปหามาอีกหาบหนึ่ง
มึงเห็นลุงช่วยในใจ
ลงให้ยัง <laughs> ข้อยก็เห็นอยู่ ป่าอยู่หน้าเขา ตัวเหลือง
นายชูเหลือง แกะนายชูเหลืองนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
มักพริกดิบมีหลายอยู่ งานน้องอาเนยแกะในถั่ว ถั่วเขียวถั่วเหลืองพี่น้องเขาเฮ็ดน้ำมันนั่นแหละ น้ำมันพืช
ได้
แล้วนี่ถั่วนี่น้ำมันพืช น้องเอ้ย งานโบราณเนาะน้อยเดียวเท่านี้แหละ
มันกูบ่ได้ไปไหนที่ มันห่าวแตกถึงถั่ว
บ่สมบ่มีป่ามักถั่วเหลือง
ข้านเก็บ
น้องเอ้ย
กูห้ามบอกเก็บพอดิ
แม่น้องอาเนยเพิ่นก็ล้างถ้วย
ตั้งล้างถ้วยซอยให้แม่ย่าป้าลุงเอ้ย
ให้ย่าอาเนยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ล้างถ้วยให้เขาแม่เนาะ
มาเห็นนะก็เห็นนะก็ อดบ่ได้นะป้าลุงก็สิเมื่อจะซื้อก็บ่ได้ต้องล้างถ้วยล้างบวง
เมื่อซื้อเป็นไผ่ขี้ข้านเนาะบ่ให้มาใกล้แท้
<laughs> บ่เลยว่าขาดเลยป้าลุงเอ้ย แม่น้องเนยบ่ขาดดอก
ไผ่ขี้ข้านห้ามมาใกล้แถวนี้
เป็นคนขี้ขลาด คนดุ เฮ็ดได้ทุกอย่างป้าลุง
ถ้วยล้างชาม มาหน้าหญ้าเนย ว่าเพิ่นบ่มีผู้ใดเฮ็ดเนาะ ชาวไทยก็เมื่อแล้วเนาะ
แม่ มาอยู่บ้านอยู่เพิ่น
ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็จะมา
ฮะหามือเลย ป้าโทษป้าลุงเพิ่นแซ่ถ้วยว่าหามือแล้วเพิ่นบ่ได้ล้าง
หันเลยพ่อใหญ่แล้วก็แล้วก็ว่า
โอ้โหโทษแล้วนี่
พูดกับน้องปลาพี่น้องจักมื้อก่อนพอน้องอาเนยสิมาลุย ให้มัน บ่หนาวปานใดก่อนพี่น้องเอ้ย ทางนั้น เป็ดเพิ่นก็มีหลายโตอยู่พี่น้องเอ้ย
หลายบ่
สักมื้อแหละสิปิ้งเป็ดให้เบิ่งอีก
เพราะอัน โอ้ พัดหมอให้เพิ่นกับป้าลุงเอ้ย ผู้เฒ่าอยู่เนาะ
สักมื้อพอน้องเนยจะมาลุยบัก ฮอนแดงๆนะพี่น้องเอ้ย
ว้ายมาเป็นตาย้านพญานาคบ่
ฮอนเป็ดพี่น้อง งอนแดงๆ
จะเอาตัวแม่หรือตัวผู้
เอางอนแดงแล้วนะพี่น้อง
ก็ได้ว่ามักตัวแม่
ตัวแม่คันหนูน่ะมักอยู่พี่น้องเอ้ย หนูปากแดงแห้งมักเลย
โอ้ยพน้องอาเนยว่าโอน แต่ตาพลอยเล็กพน้องอาเนยนี่ <laughs> พน้องอาเนยนี่บ่ได้เด้อป้าลุงเอ้ย ไปนำกันบ่ได้เห็นผู้สาวน้อยน่ะบ่ได้ว้าโธ่ ใส่หมวกกันนอกกันแม่นดึงกันนอกแล้วมาปิดไว้ก็นั่งเบิ่งเขาป๊าบเธอว่ะ น้องเนยว่าสิซีข้าวสารจักสามสอบนี่ นั่งเบิ่งผู้สาว นั่งเบิ่งผู้สาวน้อยว่าซั่น
ฉันก็เว้าเกินดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ไถยา พอเนยเกินพี่น้อง
ดึงหมวกกันน็อกปั๊บลงนั่งเบิ่งผู้สาวกินข้าวก่อนว่าซั่น โอ้ คาดให้เพิ่นบ่ลูก ถูไว้เผื่อเขามาลายมื้อมันยังสิบ่ดำ <laughs>
มาถ่ายให้แม่
อันเนย เงื่อนก็แล่นลาดแล้วนี่ ตาหัวแตก หลักมาปลาเพิ่นลงวัด
ก็ว่าเพิ่น ยาเนยของ เพิ่นหลายเวียกเนาะเลี้ยงแบ้น่ะพี่น้อง
แม่
เวลามาล้างมาคัดดอก
ทางสวนหมอกสวนมันเนี่ยเนาะ
ชวนมันเพิ่นอีก ค่ำจังมาพ่อใหญ่ก็
โอ้ย เอาหน้าขึ้นมาเทียง
ฮะ
เข้าแล้วมันเอ็นอ่อน เอ็นเข้ามันอ่อนแล้วแก
<laughs>
<laughs> บอก
ยางไปอะไรนี่สิ เฮ้ยลง
แม่นแม่นแม่น คนเฒ่านั่นแหละ
แบบว่า
เฒ่าแล้วเป็นไปเถอะสิ
เห็นคนเฒ่าบ่อยากแข็งแรงเลยเด้อเจ้าเห็นนักเลยได้
เฒ่าแล้วก็เป็นไปแล้วเฮ้ย
เฒ่ายังห้าวเฮ็ดสวนมันพี่น้องความอยากได้
พัน ให้นะโอ้ยพ่อบ่ได้นั่น โอ้เข้าไปเทื่อเดียว
คือว่าเว้าคือคนโบราณน่ะพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วแฮ่งใช้ ว่าบ่ตายไปบ่ได้ใช้เพิ่นว่า
แม่นั่นแหละ คอยเห็นบ่ได้คอยย่าอะไร
เฒ่าแล้วแฮ่งใช้บ่แม่นเฒ่าให้เฝ้าเรือนพี่น้อง
ไม่ตก จะคบก็จะคบก็ย่า
มันบ่ได้เฮ็ดเฮิงนะเมื่อยได้เขาดงเขาป่าเขาเฮ็ดเวียก
โอ้คอยไปสะพายเบานี่ ลัดแบ้บ่ลัดหัวแนวบ่ได้หาบเด้
อืม
กูหาบผู้ที่อยากหัวแล้วคอยสิ เล่าแล้วแล้วก็ตามงามแล้วคนแรก
อืม
มาก็เรียกเรียกแหละ แต่เราเรียกหน่อยมันบน
ลูกเพิ่นบ่หลายคนป้าลุงเอ้ย
หลานก็มีแต่หลานผู้ชายเนาะ
แม่น
เวียกบ้านบ่เป็นดอก น้องเอ้ย
บ้านมัน มันเฮ็ดโทษเฮ้
ลูกเพิ่นมีสามคน ผู้หนึ่งไปใส่พอเนยผู้หนึ่ง
คนหนึ่งก็อยู่ไทยเนาะ
พอเนยเป็นลูกกกหมู่
ลูกชายคนโตเนาะ
ลูกชายหลาลูกชายกกก็อยู่นี่ ชายเดียว
พ่อน้องอาเนยก็
น้องเนยล่างไว้กับเกี้ยงเด้อป้าลุงเอ้ย เอาคนไวเนาะมันทูนะให้ตัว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 ปลาหักทูละลายหรอก
มันก็เป็นทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นผายเนาะพี่น้องบนพอน้องเนย ดักตะข่ายเอาป่าเนาะกลางมองเนาะพี่น้องทางนั้น น้องผลปลาผลยังหลายพี่น้องเอ้ย
หลายบ่ได้น้อง
ว่าปีใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
ว่าแม่จะปล่อยจะทงปลานี่
ปีใหม่ว่าสิลุยพี่น้อง
ฮะ
จื้อคอยบ่จื้อ
ฮอดบ่สิบ
หอยทิพไหวแล้ว
โอ้
ก็กินพี่น้องเอ้ย เป็ดก็มี
ว่าไปกินปลาปีนี้นะพี่กินปลาปีแล้ว
อืม
ปลาปีนี้มันสินั่น
คลิปนี้สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ มัน ให้โชคมานเนาะพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ร่ำรวยทุกคนทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ เรียมลาพาจากพี่น้องไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอเนยเด้อป้าลุงเอ้ย สบายดี
สวัสดีป้าลุง